สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดผอ.ขสมก.รับคนขับรถเมล์ติดโควิดเสียชีวิตแล้วเผยไทม์ไลน์เส้นทางจากกรณีที่เพจชุมชนคนรักรถเมล์ได้ออกมาเปิดเผยว่าคนขับรถเมล์สายหนึ่งป่วยโรคโควิดแต่ไม่พบว่ามีการแจ้งเตือนจากหน่วยงานต้นสังกัดไปยังผู้โดยสารที่ขึ้นรถโดยสารคันดังกล่าวแต่อย่างใดนั้นเมื่อวันที่ 13 เมษายนนายสุรชัยเอี่ยมวชิรสกุลผอ.องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมก.เปิดเผยว่าเมื่อวันที่ 12 เมษายนได้รับแจ้งว่าพนักงานขับรถของขสมก.เสียชีวิตคาดว่าจะเสียชีวิตจากการป่วยด้วยโรคโควิด -19 โดยพนักงานขับรถคนดังกล่าวนั้นเป็นพนักงานขับรถเก่าของขสมก.ที่เพิ่งพ้นโทษออกจากเรือนจำเนื่องจากศาลยกฟ้องและได้กลับเข้ามาเริ่มปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งพนักงานขับรถสาย 140 เส้นทางแสมดำอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิอีกครั้งเมื่อวันที่ 23 มีนาคมที่ผ่านมาโดยเมื่อวันที่ 3 เมษายนที่ผ่านมาพนักงานขับรถมีอาการไข้ขึ้นสูงจึงได้เข้าไปรับการตรวจเชื้อโควิด -19 ซึ่งในวันที่ 4 เมษายนได้รับทราบว่าชายคนดังกล่าวติดเชื้อโควิด -19 ซึ่งได้ส่งตัวให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขดูแลขณะที่ขสมก.ได้ตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังพบว่ามีพนักงานปฏิบัติงานสัมพันธ์ใกล้ชิดกับคนดังกล่าวคือพนักงานขับรถที่ขับรถต่อจากชายคนดังกล่าวและกระเป๋ารถเมล์รวมทั้งสิ้น 18 คนขสมก.ได้สั่งให้หยุดงานและทำการกักตัวเพื่อสังเกตอาการเป็นเวลา 14 วันซึ่งขณะนี้ยังกักตัวไม่ครบ 14 วันแต่เบื้องต้นได้ให้ไปตรวจคัดเชื้อโควิดทั้งหมดแล้วเบื้องต้นผลตรวจ 18 คนออกมาไม่พบเชื้อโควิดอย่างไรก็ตามขสมก.จะขอแจ้งเตือนไปยังผู้โดยสารที่ใช้บริการรถเมล์สาย 140 ทุกคนเฝ้าสังเกตอาการหากพบว่ามีไข้หรือมีอาการผิดปกติให้เดินทางไปพบแพทย์ต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ